สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam นะครับวันนี้จะมาร้องเพลงเพื่อนๆฟังเนาะโอเค แต่งแบบนี้ต้องร้องเพลงลูกทุ่งแน่แน่นอนนะครับ <coughs> กับเพลงที่มีชื่อว่ารักจงรอของพี่กุ้งสุธิราชนะครับ ไปเลย
อีกไม่กี่ปีให้รอรอพี่นะแก้วตา จงรอไม่นานหรอกนะจะหวนคืนมาดังคำขอร้อง อดทนตั้งใจรอสุขสดใสเป็นคู่ครองน้องเท่านั้นที่พี่หมายปอง แม่เนื้อทอง คนงาม อีกไม่กี่ปีหวังว่าคนดีคงรอไว้ ถนอมความรักพี่เอาไว้ถนอมดวงใจ อย่าให้บอบช้ำ โปรดจงเชื่อใจรับปากเธอไว้ทุกถ้อยคำท่องคำรักทุกเช้าค่ำย้ำเตือนประจำทุกนาที รักเธอไม่คลายสุดหัวใจ สุดหัวใจ จะหลับจะนอนครั้งใด ยังส่งใจไปหาทุกที รักเธอไม่คลายสุดหัวใจเปี่ยมล้นข้ามปีเธอจ้าเธอฟังให้ดีรักที่มีไม่เคยจางหาย อีกไม่กี่ปีจะรอวันที่ไปชื่นชม จะหอมแก้มนวลให้สะสมที่รักเอวกลมไม่เคยเสื่อมคลาย จะมีรักเดียวจะไม่แลเลี้ยวหญิงอื่นใด รักแต่น้องจนหมดหัวใจ รักเรื่อยไปให้เธอจงรอ
ร้องยากนะครับเพลงนี้ก็แทบจะไม่ทันนะครับ แต่ก็ตั้งใจสุดๆแล้วชอบก็เลยฝึกร้องถือว่าฝึกร้องไปในตัวเองด้วยแต่งตัวเหมือนลิเกไหมไม่ใช่ดิลูกทุ่งมากกว่า
รักเธอไม่คลายสุดหัวใจ สุดหัวใจ จะหลับจะนอนครั้งใด ยังส่งใจไปหาทุกที รักเธอไม่คลายสุดหัวใจ เปี่ยมล้นข้ามปีเธอจ้าเธอฟังให้ดีรักที่มีไม่เคยจางหายอีกไม่กี่ปีจะรอวันที่ไปชื่นชม จะหอมแก้มนวลให้สะสมที่รักเอวกลมไม่เคยเสื่อมคลาย จะมีรักเดียวจะไม่แลเลี้ยวหญิงอื่นใด รักแต่น้องจนหมดหัวใจ รักเรื่อยไปให้เธอจงรอ
นี่โอเคนะครับวันนี้ก็หลับฝันดีบ๊ายบายฝากติดตามด้วยนะซุปตาฟินนะครับทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube แล้วก็ Socialcam ด้วยเนาะบ๊ายบายครับ